วัดผาทั่ง ศูนย์รวมแห่งศรัทธาและความงดงามทางพุทธศิลป์ วัดผาทั่ง ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี เป็นวัดที่มีความโดดเด่นด้านสถาปัตยกรรม และบรรยากาศที่เงียบสงบ ถือเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา ที่ดึงดูดผู้ศรัทธาและนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมเมือง วัดแห่งนี้มีบรรยากาศร่มรื่นและเงียบสงบ เหมาะสำหรับการมาสักการะบูชาและพักผ่อนใจไปพร้อมกัน วัดผาทั่งมีความโดดเด่นที่มีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่สีทองที่สะท้อนแสงแดด พระพุทธรูปประดิษฐานกลางแจ้ง ปางประทานพร ที่มีหน้าตักกว้าง ยี่สิบสาม เมตร สูง ห้าสิบสอง เมตร เรียกได้ว่ามีขนาดใหญ่ติดอันดับต้นๆของเมืองไทย อีกทั้งภายในอาคารใต้ฐานหลวงพ่อโต ยังเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนสมเด็จพระพุฒาจารย์โต หลวงปู่ทวด หลวงปู่สุข ให้ประชาชนทั่วไปได้กราบไหว้สักการะ สร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาเยี่ยมชม นอกจากนี้ วัดยังมีพระอุโบสถและศาลาที่มีศิลปะท้องถิ่น อันเป็นเอกลักษณ์ ทำให้วัดผาทั่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจพุทธศิลป์และศิลปะไทย การมาสักการะและทำบุญที่วัดแห่งนี้ จะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และได้สัมผัสความสงบที่ห่างไกลจากความวุ่นวาย ได้บรรยากาศอันบริสุทธิ์ และสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ นอกจากนี้ช่วงเทศกาลสำคัญทางศาสนา เช่น วันวิสาขบูชา และวันมาฆบูชา วัดผาทั่งจะมีการจัดงานบุญและกิจกรรมเพื่อให้ผู้มาร่วมสร้างบุญร่วมกัน อย่างพร้อมเพรียง การมาเยือนวัดผาทั่งไม่ได้เป็นเพียงการมาชมความงดงามของศิลปะและธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นการมาร่วมสร้างความสงบใจผ่านการทำบุญและการปฏิบัติธรรม วัดผาทั่งจึงเป็นจุดหมายที่น่าจดจำสำหรับผู้แสวงหาความสงบ และต้องการสัมผัสศรัทธาอันลึกซึ้งในบรรยากาศที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ